มะกอกฝรั่งที่ล้างสะอาดแล้ว ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ สดมากด้วย เราไปปอกเปลือกกัน หลังจากที่ปอกเปลือกแล้ว เราใช้มีดเฉาะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนหัวเขาจะมีเนื้อ เราก็ใช้มีดเฉาะเนื้อออกมาเลยค่ะ ส่วนท้ายด้วยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ น้ำเปล่า ใส่เกลือ คนให้ละลาย ใส่มะกอกที่หั่นแล้วลงในน้ำเกลือ วิธีนี้จะช่วยคลายความเปรี้ยวของมะกอกลงนะคะ น้ำตาลมะพร้าว กะปิ มะนาว คนให้เข้ากัน น้ำมะขามเปียก ปรุงรสตามชอบ น้ำปลา น้ำปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่ว คนให้เข้ากัน มะกอกที่สะเด็ดน้ำแล้ว เทลงในแจ่ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่จานเตรียมเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยข้าวคั่ว เพิ่มความหอม โรยหน้าด้วยพริกป่น เพิ่มความแซ่บ มะกอกฝรั่ง แจ่วกะปิปลาร้า แซ่บก่อน ไม่รอแล้วนะคะ ฝากกดติดตามอาหารบ้านๆ by เอ้ ทาง Facebook YouTube และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ